ศูนย์กลางอำนาจมอญในดินแดนรามัญญเทศะยุคแรกเริ่มสิ้นสุดลงเริ่มจากการที่อาณาจักรทวารวดีตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งแห่งอาณาจักรขอมราวต้นพุทธศตวรรษที่สิบหกต่อมาอาณาจักรสุธรรมวดีก็ถูกพระเจ้าอนรธาแห่งอาณาจักรภูกามเข้ายึดครองราวปลายพุทธศตวรรษที่สิบหกซึ่งเป็นการสิ้นสุดอำนาจมอญในเมียนมาตอนล่างชั่วคราวในขณะที่อาณาจักรมอญแห่งสุดท้ายคืออาณาจักรหริภุญไชยก็ถูกพญามังรายแห่งอาณาจักรล้านนาผนวกเข้าไว้ราวพุทธศตวรรษที่สิบเก้าทำให้สิ้นสุดยุครัฐมอญโบราณในภาคเหนือของไทยอย่างเป็นทางการการล่มสลายของรัฐมอญโบราณเหล่านี้นำไปสู่การจัดตั้งอาณาจักรมอญหงสาวดีขึ้นมาเป็นศูนย์กลางอำนาจใหม่ของชาวมอญในเมียนมาตอนล่างราวพุทธศตวรรษที่สิบเก้าอันเป็นการสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมและศาสนาของชาวมอญให้คงอยู่ต่อไปในภูมิภาค